สวัสดีครับ ผมเพชรโกนะครับ
ถ่ายตัวเองได้
วันนี้ผมอยู่กับ
ถ่ายตัวเองได้ด้วย
ถ่ายได้เว้ย นี่นะครับ เราอยู่กับ ห้องประชุม MCG นะครับ เราจะมาอ่านอะไรนะครับ ไปดูกับคนต้นเขาเลย โอเค คุณต้นครับ
MCG News แบบเอาไมค์หันตัวเองก่อน โอเค วันนี้ MCG News จะมานำเสนอจดหมายจากแฟนๆซึ่ง กูไม่ที่จดหมายไปทางไม่ได้บอกที่อยู่กูหรอก โอเคหนึ่ง
ส่งมาทางอีเมลผมไม่ใช่เหรอครับ
จดหมายฉบับแรก
แถบคอมเมนต์อะไรนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์ของเขาให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ
โอเคจดหมายฉบับแรกอุมามิคืออะไรหรอ นั่นจดหมายฉบับนี้นี่กูเครียดมากเลย
โอเคตอบมาเลยนะครับ
โอเค อูมามิก็คือ บ่อเกิดแห่งความอร่อยนั่นเองนะครับ นั่นคือการแต่ธรรมดาธรรมดาแบบสกรมมาก ซึ่งมันก็แปลถูกอยู่แล้วไม่ต้องคิดมาก แต่สำหรับผมคือแดก หัวนะครับ
แป๊บนึงครับ คุณขอเงียบก่อน
ความหมายจะสมกับ โอเคนะครับ ผมเนี่ยสำหรับแดกหัวใช่ไหมครับแต่ละควรจะเป็นอาจจะเป็นบอกเกิดแห่งความอร่อยก็ต่างๆนานาก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันก็คือแดกหัวอย่างอร่อยนั่นคือความหมายที่ผมคิด
บอกนี่ว่าอยู่ในเรื่องอะไรบอกมา
อูมามิ
เขาจะได้ไปดูแล้วเขาจะได้ซึ้งในพระธรรม
โอเค มาโช เมจิกะ มาโดกะ ตอนที่3มึงไปดูซะ
คุณช่วยมาแปะป้ายบอกให้หน่อยนะครับ
จะรู้นะครับ นี่กูต้องแปะป้ายให้มึงดูอีกเหรอ เดี๋ยวหาแผ่นป้ายกัน เดี๋ยวกูเก็บไว้ตรงไหน โอเค มาโฮ เม จิกะ มา โดกะ หายเขียนไม่พอ
สองบรรทัดดีครับ
มา โดกะ โอเคตามนี้เลย
ขอหลีกนะครับ นี่นะครับ คุณจะรู้ถึงความซึ้งของอูมามินะครับ
โอเคนะครับเรื่องราวคือแบบว่า
พังไปเลย
นะครับเพื่อนของนางเอกที่ชื่อว่ามามิโอเค โดนแม่มดแดกหัว แม่มดในเรื่องนี้เหมือนกับสัตว์ประหลาดนะครับ กลายพันธุ์มาจาก นี่คือสปอยเอ้ยไม่ใช่ spoil แล้วนะแบบเนี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ คนดูต่างๆเลยคิดว่าอู้มามิวงเล็บคือเจ็บแทนเจ็บเหี้ยๆเลยไม่รู้เพราะอะไรครับ โอเค ความหมายปกติคืออูมามิแปลว่า
บอกเกิดถึงความอร่อย
อะไร แล้วเกิดเอาทั้งสองอย่างมารวมกัน เอาเพชรตอบเลย แดกหัวอย่างอร่อยอร่อย
<laughs> ใช่นะครับข้อต่อ จดหมายต่อไปครับเขาบอกว่า จดหมายต่อไปจากชาวล็อกคนหนึ่งนะครับเขาบอกมาอย่างนี้
บอกอะไร ผมจะตอบให้มันฟัง
อ้าวคุณก็อ่านดิครับ ไหนวะ
อ้าวกูจะรู้มั้ยล่ะ อ้าวว่ามาติ
เฮ้ยจดหมายหายไปไหนหมดเอามาดิ
กูลืมหยิบเอ้ยไม่ใช่กูลืมใส่คืน หยิบมาถือตั้งนาน
โอเคนะครับ เก็บ แล้วเราก็จะมาอ่านนะครับจดหมายฉบับนี้ใช่ไหม ฉบับนี้ใช่ไหม
จะโยนทำไม
พอดีมันมองไม่ค่อยออกนะครับ
อ่านภาษาไทยไม่ออกเหรอ
เฮีย ซองผ้าป่า ทิ้ง
โอ้
โอ้โห
โอ้เครียดเครียดเชีย เดี๋ยวกูเอาไปส่งวัดไหนดีเนี่ย เก็บมันไปนะครับ
ใครใส่วะเนี่ย โอเค
จดหมายฉบับ3โลดจึก
โอเคนะครับ จดหมายฉบับ3บอกไว้ว่า เฮือกบทชำระค่าไฟด้วย ไปเลยครับผมติดยอดช้างค้างชำระแล้ว
โอ้ โห ชิบหายค่าไฟ ลืมเฮ้ยไอ้เพชรมึงลืมจ่ายเหรอ
เดี๋ยวโดนตัดไฟเดี๋ยวโดนตัดไฟ ไอ้โดนตัดไฟแล้ว เฮ้ยโดนตัดไฟ
กูเพิ่งไปส่งซองผ้าป่าเมื่อกี้เอง
โดนตัดไฟแล้ว
เพิ่งบอก
เอาท่อนมาปักเร็วเอาท่อนมาปักทั่วๆเลย
อะไรวะ อย่าจบสุดท้ายเอาคบเพลิงมาปักกัน
ปัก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  หลุมอะไรวะเนี่ย เอาคนแกะมาดิ
โอ้เขามายึดแล้วสินะ
โอ้โหโดนยึดเอาคนแกะมา เอามาปิดให้หมดเลย
โอเคพิธีกรก็ได้เวลาซ่อมบ้านแล้วนะครับ
โอ้โหโดนตัดไฟ
โอเค
มาต่อนะครับจดหมายต่อไปได้เลย
ไปโลด
จาก ยังไม่ได้อ่านเลยเชี่ยโอ้ยโยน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  โอเคนะครับ จากชาวล็อกคนหนึ่งนะครับแล้วผมจะเดินทั่วไปทำไมนะครับผมไปนั่งเก้าอี้ผมดีกว่า จากชาวล็อกคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจากคลิป Skyblock 4นะครับ มึงมีปัญหาอะไรวะกูจะฟัง Slipknot นี่กูผิดเลยฮึ เขาบอกอย่างนี้ครับ
โอเคนะครับกูจะมากูแคบกับไอเชี่ยเพชรที่ซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับผมนะครับ ตอนนั้นในกองเพื่อนของผมคือ ผมถามว่า เอ้ยมันมาเตะผมแล้วมันบอกว่ากูล็อกพอผมถามว่ามึงฟังวงอะไรวะ Slipknot เฮ้ยมึงฟังเพลงอะไรอ่ะไม่รู้จำไม่ได้ เฮ้ยมึงฟังตั้งกี่เพลงฮะมึงมีอัลบั้มจริงหรือเปล่าไม่มี เฮ้ยไหนกูขอดูเพลงในโทรศัพท์มึงหน่อยดิมี Slipknot และกูก็เจอไผ่พงศธร และ Slipknot เพลงสุดท้ายเพลงเดียว โอเคเครียด แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนอีกคนเฮ้มึงฟังวงอะไรวะ Slipknot อีกตัวแล้ว เฮ้ยมึงชอบฟังวงป่ะ ไม่รู้กูฟังตั๊กแตน
โอ้โห
อยากจะร้องไห้กับไอ้พวกนี้มากเลย โอเคอีกคนหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนผู้หญิงนะครับ เฮ้ย นี่เธอฟังวงอะไรอ่ะ กูฟัง DragonForce โอ้ยเชี่ยตอบกูกลับเลยเหรอ ก็เออเตะโอเคแล้วนอกจากวงอื่นน่ะจัสตินบีเบอร์
เฮ้ย
กูเดินออกไปจากประตูทันใดนั้น DragonForce กับจัสตินบี มันช่างเครียด
เฮ้ย ไอ้มิม
แต่คนนึงก็บอกน็อตแล้วก็เรื่อยๆ
ไปนั่งเก้าอี้
นานนานแต่ละคนก็วงเดียวทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เสือกตอบแค่เพลง ไม่เคยตอบเพลง ชื่ออัลบั้มกูไม่รู้กูติดใจ เฮ้ย Slipknot มือกลองแม่งตัวสูงหรือเปล่าวะ เออใช่ดิสูงโคตรเลย ทั้งที่เขาเตี้ยนะครับ ซึ่งก็คือไอ้พวกนี้มันแหลทั้งนั้นหาเรื่องมาต่อยหน้ากูเนี่ย หาเรื่องมาเตะกูแล้วบอกว่ากูล็อก มึงฟังเลย Slipknot ทั้งที่ในโทรศัพท์มันมีอยู่เพลงเดียว เครียดเชี่ย
ต่อยผมทำไมหยุดหยุด จดหมายต่อไปได้เลยครับ
น่าส่งไป
มิมไปละมิมออกไปละ จดหมายต่อไปนะครับจากคุณ ทีไทม์บีวีนะครับเดี๋ยวเขียนชื่อให้
ใครวะเฮ้ยใครวะ ดูด้วยดูด้วย ไม่รู้จักไอ้คนนี้
จากคุณไทม์บีวีครับเขาบอกว่าอยากร่วมงานด้วยจังนะครับ
คุณอยากร่วมงานกับผมใช่ไหมครับโอเค แล้วแต่ไอ้เหี้ยเพชรนะครับคือผมไม่เกี่ยวผมแค่มาแสดงเป็นเพื่อนมันแล้ว ฟัก กับป้ายตรงหัวมึงเถอะ
ขยับไป
ไอ้
ไป
ปิ
ไป
มึงฟังวงไรวะเนี่ยมา
ไป
ก็ได้เนี่ยฮะ
มันฟังอะไรเอาดูนะครับเพลงที่เขาฟังของวงอะไรเขาผมยังไม่รู้นะครับ
ญาติมึงไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยนี่เนี่ย ญาติผมนะครับผมแกล้งเขาได้นะครับ แกล้งเอาให้ตายเลยดีไหมเนี่ย
กูตบป้ายออกได้ยัง อาช่างมันเถอะ กูรู้ว่ามันล็อกจริง
โคตรล็อกเลยอ่ะ นะครับ
มานี่
จากคุณ
โอเคคุณทำบี
ทีบีวีนะครับ
วีก็ผ่านไปแล้ว
ทำบีบีนะครับ กลายเป็น TBB ไปแล้ว
อ้าวกูยังไม่ผ่านอีก
เอาเก็บไว้ในคลังก่อนนะครับ <laughs> ผมว่าได้นะครับได้เพราะตอนนี้ช่วงผมก็ยังขาลงอยู่พอดี
ต่อไป จดหมายฉบับต่อไปไปเลยไม่ต้องพูดมาก
จดหมายฉบับ
ซึ่งก็คือคนเรายังคาอยู่
จากคนไม่ประสงค์บอกนามคนหนึ่งเขาบอกว่า
พูดมา ว่า
ว่า
อะไร
ทำไมเห็นที่ผมเห็นอยู่นะมีแต่ LNW หรอกที่พูดคำหยาบนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรเหรอ
ถามกู ถามถึงกูเนี่ยนะ
อ่า
ที่ผมอยากคือ ไม่รู้แค่มันหาดีจบ ไม่ต้องพูดมากบอกแค่นี้ก็พอ
เอาจดหมายข้อต่อไปมาเลย
ส่งไปอ่ะ
เอาจดหมายนี้นะครับ จากคนไม่ประสงค์บอกนามคนหนึ่งไม่ใช่นะครับ
อีกแล้ว
มันไม่รู้เหมือนกันพิมพ์มาแต่ไม่บอกชื่อตัวเองจะเรียกชื่อใน Facebook ให้จะเรียกชื่อใน YouTube มาก็ไม่ได้สิ เขาบอกว่า
ว่า
skin ของคุณ skin ของ LNW อ่ะทำไมเท่จังไปทำมาเองเหรอหรือว่าไปได้มาจากไหนชื่อ skin ว่าอะไรอยากได้บ้าง เก็บไว้
อ๋อฮะ ที่ผมอยากบอกคือ ไอ้เพชรทำนะครับผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันเลย ผมแค่ไปสมัคร ไอ้นี้ให้สมัครรหัส แล้วก็ส่งให้เพชรไปไอ้เพชรมันจะทำอะไรก็เรื่องของมันนี่คุณเห็นหรือเปล่า กูฟัง กูยังไม่ได้อะไรเลยมันไปทำมันไปแต่งเพิ่มเองซะแล้ว
ก็เขาใส่หูฟังกันครบทุกคนแล้วเนี่ยกูหรอก หูฟังคอนเซปต์เดียวกับฮัตสึเนะมิกุนะครับ
แล้วทำไมกูต้องสีขาวอ่ะ
คนล็อกเลย
จะได้ไม่กู
<laughs>
มันล็อกตรงไหน
จะ เนาะเอา
เองเลย กูก็ชอบฟังยิ่งกว่าวงล็อกเซ่ อันซินเนมิกูนี่แม่งเจ๋งแล้ว เย้ไม่กู
พอ
ช่างมันครับ
จดหมายข้อต่อไป
อ้าวจากนายทุเรียนคุง
นายทุเรียนโอ้โหชื่อใครวะ แม่งโคตรฮา เฮ้ย แม่ง อะไรครับ
เอาจดหมายนายทุเรียนว่าอะไร
เขาบอกเขาถามมาว่า ทำไมยกตัวอย่างอะไรต้องยกตัวอย่างกับพี่รูวี่คุงอย่างเดียวครับ โดยเฉพาะตอนเรื่องหาเพชรน่ะ
ไอ้ข้อนี้คือไปถามไอ้เพชรเลย
ผมอยากบอกว่า
ไอ้เพชรเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้มีอะไรอยากพูดผมก็พูดมาอย่างนั้นแบบหลุดปากนะครับ โอเค
จดหมายฉบับต่อไปจากคุณมะม่วงคุง
พูดแบบนี้มาต่อยกันเลยดีกว่าไหม
<laughs>
เฮ้ยไอ้ต้นเอามีอะไรกินบ้างนี่หิว
หิวอ่ะ มาม่า
ไหนว่ามาม่าเอามา
เอาน้ำมาม่าที่กูกินเหลือไว้เอาไปกินไป
โอเคนะครับผมขอซดน้ำมาม่าก่อน ไม่อิ่มเลยเว้ย เฮ้ยไปหนึ่งเอาไปทิ้งข้างนอกดิ
แม่งน่ารำคาญว่ะ ใช้กูอีก โอเคทิ้งถ้วยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บล้างนะครับ
อุ้ยไปดึงต้น เอาจดหมายนี้เหรอ จดหมายนี้บอกว่าทำไม
เอานายมะม่วงว่าไง
นายมะม่วง เขาบอกว่าจดหมายนี้ ทำไม ฮาร์ปมันเกี่ยวข้องอะไรกับคุณครับกับรายการ MCG ครับถามอย่างเงี้ย
โอเค กูบอกว่ากูอยากจะบอกว่ากูไม่รู้แม่งมาได้ไง จบ
โอเคต่อไป
จากนายคุง
อะไรนะ
ฝรั่งคุง
ฝรั่งคุง
พอดีจบอังกฤษนิด
เฮ้ยมีจดหมายใหม่มาพอดีเลยเดี๋ยวขอไปหนึ่งนี่เป็นจดหมายใหม่นี่หว่าไม่ใช่ของฝรั่งสักหน่อย เขาบอกว่าทำไมคนมาประชุมเนี่ย
จิบหาย
ถึงน้อยจัง
ฮะ
คนมาประชุม
แม่งน้อยเหรอ
อ่าฮะ
ไปขี้ที่ราชบุรีอยู่ครับไม่ต้องสนใจ
ไม่ใช่ เขาไม่ว่างนะครับ
มันไปขี้กันที่ราชบุรีไม่ต้องสนใจ
ไม่เอา ดีๆเขาไม่ว่างกันนะครับ
โอเคพอแม่งไป
ฮาไปเล่น Terraria MMO ไปเล่น Terraria เลดเลกำลังเล่น
เล่นเกมอื่น
Xbox ส่วนฮีโร่บายไม่รู้อยู่ไหน ฮีโร่บายไปนอน พีไม่รู้ทำอะไรโยเพชรโกมาเป็นตากล้องมิมซ่ามาเป็นตัวสตาร์ทากามาชิไม่รู้ทำอะไรอยู่แค่นี้ครับ
ถ้าเขาไม่ชี้แม่งใครอ่ะ
น้องฮาร์ปนะครับ
อ๋อ งงงี้งงงี้
เก็บได้ไหมเรื่องที่อันนี้
อ้าวต่อไปจากนายเนื้อคุงเนื้อวัวคุง
เฮ้ยของฝรั่งล่ะของฝรั่งเอามาของฝรั่งคุงมาก่อน
เดี๋ยวฝรั่งมันอยู่อันซ้ายเนี่ย
ของนายนี้เขาว่า ฮาร์ปอยู่บ้านอยู่ที่ไหนแค่นี้ครับ
ฮะ
ฮาร์ปบ้านอยู่ที่ไหน จะได้ไปเตะตาม
โอเคไอ้ฮะคือ บ้านมันอ่ะ จากใครวะ เนื้อวัวคุงใช่ไหม
ใช่
โอเค จะบอกว่า กูจะรู้เหรอกูไม่ได้ตัวติดกับมันสักหน่อยควายเผือกไอ้นายเนื้อวัวเน่าไอ้ช่างหัวมัน
แม่งเอ้ย
กูจะไปรู้ได้ไงคือจบครับ กูไม่ได้ตัวติดกับมันสักหน่อย
ต่อไปเอาจดหมาย
แต่สถานที่ที่เป็นไปได้คือนนทบุรีราชบุรี
ราชบุรีนนทบุรีของพี่ยู
นี่คือสิ่งที่กูคิดนะ
ห้ามอยู่นอนไม่โดน
ช่างมัน จดหมายฉบับต่อไป พอกช็อป
พ็อกช็อปโอ้โห
อยากเป็นพอก
ไอพ็อกช็อปยี่พ็อกช็อปไม่ใช่ละไม่ใช่ละ จากพ็อกช็อปนะครับ
นี่อะไร ที่พี่ต้นเนี่ย
ไป
ทำไมโดมแซดถึงหายไปเลยตั้งแต่คลิปที่8
ฮะ
โดมแซดถึงหายไปเลยตั้งแต่คลิปที่8
โอเคตอนนี้มันไปเล่นดนตรีเรียบร้อยคือมันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเอ็มแล้วมันไปแล้ว จบ
จบนะครับ คลิปต่อไปเฮ้ยไม่ใช่
มันไปเล่นเป็นมือกลองแล้ว
ไอ้นั้นต่อไป
จากใน
นายขนมต้ม
เฮ้ยในขนมต้มเหรอ
นายขนมต้มไม่ใช่นายขนมต้มนักมวยเว้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้จดหมายโปง
ดูดิ โอเค ต่อไป
จากของใคร
จาก TBB คง
TVB คุงนะครับเขาถามว่ามาซื้อมา
มึงลืมจ่ายค่าเน็ต
ยืมจ่ายค่าเน็ตไปจ่ายแล้วต้นไปจ่าย ไปจ่าย
หมดตัวแล้ว <laughs> ไปส่งจดหมายก่อน
ไป
โอเคนะครับตอนนี้ก็ส่งจดหมายกลับไปแล้ว ครับ โอเคจดหมายฉบับไปรับเลย
จดหมายนี้โอ้จากคนในเซิร์ฟเวอร์ฮาร์ปนะครับคนหนึ่งนะครับ
ใครวะ
ของแบงค์นะครับเพื่อนฮาร์ปเขาบอกว่า คุณลืมจ่ายค่าเช่าบ้านคุณต้องโดนยึดบ้านเฮียไปจ่ายต้นไปจ่าย
เฮ้ยชิบหายทำไมมีแต่จ่าย
MCG จะโดนยึดแล้วเว้ย
<laughs> ทำไมกูต้องจ่ายทำไมกูต้องจ่ายคนเดียวเงินกูทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเค
เงินกองกลางไม่ต้องห่วง
กูบริจาคทั้งนั้นดีกว่า
โดนเน็ต อ้าวเอาต่อไป โยนมาเลยไม่ต้องอ่านชื่อใคร
โอเค
เขาบอกเขา
จุดหมายไป
จดหมายนี้ จากคนในโรงงานผลิต อะไรนะผลิต pork chop นะครับไม่ใช่ผลิต pork chop ผลิต TNT นะครับเขาบอกว่าทำไมเพชรเอะอะต้องใช้ TNT ผมขอตอบได้เลยว่าก็แม่งโคตรล็อก โอเค
จุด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 ฉบับต่อไป
ฉบับต่อไปนะครับ เขาอยากรู้ว่าคุณไปทำอะไรอยู่ในนั้น
เฮ้ยจดหมายฉบับนี้มาเร็วดีนี่ โอเคผมแค่อยากเดินต้มดูมั่งจำ
โอเค
เอาจัดไปอีกฉบับหนึ่ง
จดหมายต่อไปนะครับ
โช
พอ จดหมายต่อไปก่อนที่จะมาอ่านจดหมาย5 ฉบับนี้นะครับเขาตัดไปโฆษณาก่อนนะครับ
จดหมายอันนี้สั้นมาก